สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับไอเด็กบ้านนอกนะครับผมวันนี้ก็จะพามาอัปเดตข้าวโพดอายุได้ประมาณสี่สิบวันนะครับ ก็ตอนนี้สี่สิบวันก็สูงประมาณเกือบหน้าอกแล้วนะครับ แต่ว่า ตาดอกจะไม่ออกนะครับ จะเริ่มออกดอกก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันครับผม ประมาณนั้นแหละแต่จะออกช้าออกไวกว่านี้ก็ บางทีก็เป็นกับอากาศด้วยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตาดอกนะครับก็จะเป็นใบนี่จะใบเป็นใบจริงอีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็จะมีช่อดอกโผล่ซึ่งมันจะออกนูนๆหน่อยครับถ้าเป็นช่อดอก นี่นะครับสูงเท่าหน้าอกแล้วนะครับ ครับโอเคครับผม ก็จะเห็นได้ว่าคลิป แรกๆที่เราได้ถ่ายทำกันลงไปนะครับก็จะเป็นข้าวโพดก็จะมีอาการใบลายมั่งเหลืองแคะแกนไม่โต นี่ผมก็ได้จัดการแก้ไขบำรุงแล้วก็เมื่อวานก็ได้ฉีดปุ๋ย ปุ๋ยเกตเป็นสูตรเสมอยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกับธาตุอาหาร รองนะครับแล้วก็เพิ่มแคลเซียมโบรอนเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้ข้าวโพดมี ธาตุอาหารตุนไว้ก่อนนะครับเตรียมพร้อมที่จะออกดอกนะครับเดี๋ยวชุดต่อไปเราก็จะให้ปุ๋ยทางดินเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับเป็นปุ๋ยที่สามารถละลายน้ำได้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ตันท่อเราครับไม่ตันสายน้ำหยดเรา สายน้ำหยดชุดนี้ผมกล่าวผมจะใช้อีกประมาณสักสองรุ่นผมก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นนะครับพาไปชมนะครับอันนี้ฝั่งนี้จะเป็น สามสามเก้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็เขียวดีนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับส่วน แมลงก็ ไม่มีมากวนใจแล้วนะครับหนอนก็เริ่มลดหายไปแล้วเพราะว่าผมได้ฉีดยาคุมไข่ไปด้วยนะครับชุดนี้เป็นยาฆ่า ก็จะเป็น นูเฟนูลอนนะครับ แบบชนิดน้ำนะครับเป็นน้ำมัน ฉีดลงไปมันก็จะมีฤทธิ์ในการคุมไข่แล้วก็ ฆ่าตัวหนอนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพอใบจริงมันออกมาครับผมเดี๋ยวให้ยูเรียไปอีกสักกระสอบหนึ่งก็เขียวปีกว่านี้ครับ เขียวมากเกินก็ไม่ดีครับผมยูเรียมากเกินก็ มันทำให้ข้าวโพดเราต้นเปราะหักง่ายนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับใบลายอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นแล้วมันไม่หายนะครับต่อให้เราหมดยาเป็นหมื่นมันก็ไม่หายหรอกครับ ยังไงมันก็เป็นอยู่ดีนะครับแต่ทีนี้ว่า เราฉีดไปแล้วเรากันไว้ให้มันไปติดต้นอื่นแล้วก็ไม่ให้เชื้อมันแพร่ระบาดนะครับส่วนเชื้อตัวเก่ามันก็จะตายนะครับ อันนี้ผม ต้องถอนทิ้งไว้ต้องต้องถอนออกนะครับผมถอนไม่หมด แต่ตอนนี้ผมได้กันไว้เรียบร้อยแล้วครับมันปลิวไปติดต้นอื่นมันก็ไม่มีผลแล้วครับ เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้ว ส่วนหญ้าเห็นไหมครับมันก็ ไม่ตายหมดแต่ว่าก็ถือว่าสลบไปนะครับ ข้าวโพดมันก็โตคุมแดดไอ้คุมแสงไปเรียบร้อยแล้วมันก็ ทำให้พวกหญ้าพวกอะไรวัชพืชพวกนี้มันก็ไม่โตไม่ทันแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมแปลงนี้ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชม สี่สิบห้า วัน เราจะให้ปุ๋ยทางสายเป็น ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ กับ ผสมยูเรียไปนะครับ แล้วก็ ส่วนทางใบ เดี๋ยวดูอาการข้าวโพดนะครับ ว่ามันขาดอะไรแล้วเราจะได้ฉีด เพิ่มเติมไปนะครับ ส่วนแต่ผมคิดว่าคงไม่ต้องฉีดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ฉีดยาประมาณห้ารอบ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ลงทุนเยอะไม่ได้ครับช่วงนี้ ราคาผันผวนมากเลย ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับผม ยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่อุตส่าห์คอมเมนต์มานะครับ มีอะไร ก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ